เอ้ย yo what's up สวัสดีเรา Smasher ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม bbq gamer กันอีกเช่นเคยนะฮะ หลังจากในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้เอาปีเตอร์แล้วก็อลิสซึ่งเป็น fighter แล้วก็ supporter นะครับ ไปลองเล่นกันในแบบที่ห้ามใช้สกิล ultimate นะฮะ ก็ปรากฏว่าเล่นยากพอสมควรโดยเฉพาะอลิสนะครับ วันนี้ก็จะมาถึงอีกหนึ่งตัวละครสาย Vanguard หรือว่าตัวแท้งนะครับ นั่นก็คือ Cindy นะฮะ ตัว Cindy เองนะครับ ความพลิ้วเนี่ยถือว่ามีเยอะพอสมควรนะฮะ เพราะว่าสกิลเวลาโดนศัตรูปั๊บมันจะ cooldown ใหม่นะครับ สามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ แต่ถ้าหากเราใช้สกิลไม่โดนศัตรูนะครับ มันจะมี cooldown ที่ ห้า วินาทีนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สาย Vanguard จะมีการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะเบาเช่นเคยครับผม มันจะสู้พวก assassin หรือว่า fighter ไม่ได้นะฮะ แต่มันจะทดแทนมาด้วยเลือดที่เยอะนะครับ ก็ถ้าหากว่าตัดสกิล ultimate ไปเนี่ย มันจะเหลือแค่การโจมตีปกตินะฮะ แล้วก็การใช้สกิลก็จะมี แปดร้อย หกร้อย นะครับ ซึ่งดูความแรงจาก ultimate นะฮะ หนึ่งพันสามร้อย เลยทีเดียวนะฮะ ที่หายไป ยังไงสักก็ในคลิปนี้ผมก็จะทำให้ดีเหมือนเช่นเคยนะครับ ถ้าแพ้ก็อย่าว่ากันนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยครับ ปุ้ม เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นโหมดยึดดินแดน สอง ครั้ง แล้วก็ทีม deathmatch อีก สอง ครั้งนะครับ เฮ้ยระเบิดระเบิด ตรงนู้นก็มี cooldown ultimate ด้วยฮะ แล้วผมจะเก็บมาทำไมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้อ่ะ เตะออกไปดิ ตามครับ combo ตามฮะ โอ้ยโอ้ย เกือบไปครับ เตะไป เตะออกไปดีครับ นี่ นี่ เตะออกไปดิ น้องอลิสเหรอ เราไว้ โอ้โห โดนสกิลแล้ววะเนี่ย โดนของสโนว์นะฮะ เตะออกไปดีครับ อลิสมันจะตายนะ ทีเดียวอีกทีเดียว โอ้โห โอ้ โดนสโนว์นะฮะ โอ้โห สกิลมันเนี่ยแรงจริงฮะ เตะออกไปดีครับ เตะออกไปดีครับ เตะออกไปดิ นี่ เล่นผมมาสโนว์ เฮ้ย อลิส อลิส มาไม่ติด combo นะฮะ เฮ้ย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 ไคเซอร์มันได้ ultimate แล้วว่ะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก โอ้ย ติดระเบิดพอดีอ่ะ เสียดายมากฮะ <laughs> แล้วเข้าไปเจอไคเซอร์นะครับ เดี๋ยวมันต้องโดนแล้วนะฮะ ไอ้สโนว์ตัวนี้มันจะตายแล้วเนี่ย โอ้ พระเจ้าจอร์จ นี่ โดนไปดิพวก โอ้โห โดนหมัดเขวี้ยงควายนะครับ นี่ ตายไปดิ แล้วยังไงฮะ แล้วยังไงฮะ อลิส โอ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้ดูสโนว์อ่ะ เฮ้ย ระเบิดอีกแล้วเหรอ โดนไปดิครับโดนไปดิครับ โดนไปดิครับตายฮะ เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนโอ้ระเบิดเยอะแยะเลยฮะ โอ้พระเจ้าจอร์จเข้าไป เข้าไป อีกทีเดียวอีกทีเดียวเราก็ชนะแล้วเนี่ย เตะออกไปดิ เตะออกไปดิเฮ้ย
เตะออกไปดิ
แล้วผมร่วงเองอ่ะ ผมกระโดดเข้าไปร่วงเองอ่ะ เฮ้ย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 อย่าอย่างนั้นดิพวก เอ้ยอย่าทำเราอย่าทำเรา เตะออกไปดิ เตะออกไป ไม่โดนเลยว่ะ
ตายสิ
นี่หวดออกไปดิครับ นี่โอ้โหสโกนิดเดียวเองอ่ะนี่ถ้าผมอัด ultimate ไปเมื่อกี้นะครับรวบหมดเลยนะฮะไม่แน่เราอาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้นะครับอันนี้ผมต่อให้ไงต่อให้ไงแพ้ก็ไม่แปลกนะฮะ ไคเซอร์เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ ultimate แล้วมีความน่ากลัวมากนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปสวนกับเขาเนี่ยเราเสียเปรียบเต็มๆเลยนะฮะ
<laughs> Yeah.
สู้ยากจริงครับถ้าเกิดเขามี ultimate นะฮะ เอ้ยอย่ามาตีผมดิ ฮุกสบายใจเลยนะครับ ฮุก
Get ready for a world of hurt.
นี่หวดไม่โดนนะฮะ
Don't mess with me.
เตะไปดีครับ เตะไปดีครับโดนใครวะเนี่ย
Nope.
เตะไปดีครับ โอ้ยโดนโดนโดน โอ้ย Cindy จ๋า ทำไมเตะไม่โดนเลยวะเนี่ย Cindy ไปไหน Cindy ไปไหนเก็บเลือดกันฮะ มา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  combo ไปดิ combo ไปดิพวก
Yeah, baby.
โอ้ยโดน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  เตะไปดิพวก จัดไป เฮ้ยไคเซอร์มันเก็บหมดเลยเหรอ ไคเซอร์มันเก็บหมดเลยเหรอ จัดไปดิครับ Cindy เหรอฮะ Cindy เหรอฮะโดนไปดิครับอย่าร่วงอย่าร่วง ปั่นไปเออ สวยครับสวยครับลงมาดอกนี้ <laughs> เจอไปก่อนเลย เอาระเบิดไปกินฮะ เตะไปดีครับเข้ามา มันอัดระเบิดแน่เลย Cindy ตัวนี้นะฮะ เตะออกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ultimate มาฮะ โอ้ย <laughs> มันเล็งผมไว้แล้วไอ้ปีเตอร์ตัวนี้เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยระเบิดพลังกลางวงครับผม จบดิ จบดิโอ้ปั่นมาแล้วว่ะ ปั่นมาแล้วอะครับ เตะไปดิ เตะไปดิ จัดไปดีครับ ปีเตอร์มันจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยโดนโดนโดน ตายดีครับ เข้ามาอย่างเงี้ย สวยครับผมชนะไปนะฮะ โอ้ไคเซอร์นี่มันเดือดจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ ultimate มาเนี่ยนะฮะ สู้ยากจริงครับ แต่ในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็ต้องเล่นไคเซอร์นะฮะ แล้วก็ผมจะไม่ใช้ ultimate เหมือนกับตัวก่อนด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มี ultimate คิดดูดิ ไคเซอร์มันเคลื่อนที่ช้าแล้วก็โจมตีเบาขนาดนี้เนี่ย มันจะสู้ใครได้บ้างครับ มันจะเหมือนอลิสกับในคลิปก่อนๆหรือเปล่านะฮะ ก็คอยติดตามชมกันแล้วกันนะฮะ มาครับเข้าสู่โหมด team deathmatch กันบ้างนะฮะ ด่านลอยฟ้าเนี่ยมันจะมีกำแพงกั้นหรือเปล่า ไม่มีนี่หว่า ด่านนี้มันกว้างนะครับ ถ้าเป็นด่านแบบมีกำแพงกั้นนะอาจจะเล่นยากนิดนึงนะฮะ โอ้ยโดนเลยเหรอ เฮ้ย โดนเลยเหรอ โดนเลยเหรอพวก เตะออกไป เตะออกไปดิ โอ้โห สวยงามครับมาสเตอร์แคท เตะไปดิครับ นี่ เตะไปดิ เตะไปดิครับ สวยฮะ Cindy เราคิวไปแล้วตัวหนึ่งฮะ อ้าวทำไรเนี่ยฮุก ตายดิครับ ถอยก่อน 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 อ่ะ ไปไหนอะ ultimate ไปไหนอะ โอ้ย ไอเซอร์มาจากไหนวะเนี่ย ถอยกันครับ รอ ultimate หมดแป๊บนึง โอ้ย โดนหมัดเคลี้ยงอีกแล้วครับ แล้วร่วงเลยนะฮะ หมัดเคลี้ยงควายของมันเนี่ยแรงจริงนะครับ คือมัน damage ไม่แรงหรอก แต่ว่ามันไปไกลอ่ะ นี่ โอ้โห โดนขัดครับ โดนขัด โดนดิครับ โดนดิครับ โดนดิฮะฮุก โดนดิ เตะไปดิ ไคเซอร์ไปไหนพวก ตายดิ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย ไคเซอร์ เตะไปดิ แล้วไม่โดนได้ไงอ่ะ นี่ จัดไปดิครับ ถอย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  ultimate มา นี่ หวดไปดิพวก โอ้ย นี่ จัดไปดิครับ และนี่ ถอยก่อน ฮุกทำอะไรเนี่ย ฮุกทำอะไรเนี่ย นี่ โอ้ย ไคเซอร์มันมาเสริมอ่ะ มันมาเสริมอ่ะ โดนไปดีครับร่วงไปเฮ้ย Cindy ตัวนี้โอ้โหโดนโดนฮุกนะฮะ <laughs> กะจะเตะใส่ Cindy นะครับผมเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าไปโดนฮุกแทนครับก็สวยไปนะฮะว้าวมาสเตอร์แคทได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับกระโดดกันรัวๆใช้ Cindy อ่ะมันเหมือนแมงวันเลยอ่ะคอยป่วนหรือไม่ก็เป็นพวกผึ้งอ่ะคอยต่อยศัตรูแล้วก็หนีกลับนะครับแล้วก็กลับมาต่อยใหม่นะฮะแบบว่า skill ของมันเนี่ยกวนตีนมากเลยนะครับ Cindy นะ เฮ้ยโหลดช้ามากเลยอ่ะ มาครับแมตช์ที่สี่นะครับตอนนี้ผมชนะสองแพ้หนึ่งนะฮะ ดูกันแมตช์นี้จะอยู่จะไปฮะ เตะมันออกไปก่อนดีครับ จะทำอะไรเนี่ยเรด เตะไปดีครับ เตะไปดีครับ นี่ นี่จัดไปดิพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าร่วงอย่าร่วง นี่ขวดไป นี่ <laughs> ทำอะไรครับสับใครอยู่ นี่ขวดไปฮะโอ้โหเข้าไปเจออันติปีเตอร์เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วพุ่งไปไหนเนี่ย เตะออกไปครับ เตะออกไปฮะ นี่จัดไปดิพวก combo ไป combo ไปหนึ่งชุด เฮ้ยมันใช้ ulti อีกแล้วอ่ะ ใช้ ulti อีกแล้วอ่ะ นี่จัดไปดีครับ เฮ้ยโดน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  ปีเตอร์ยังไงเนี่ยเก็บสามไป โอ้ย นั่นไงโดนสวนเห็นปะ เตะไปดิเตะไปดิเฮ้ยทีเดียวแล้ว นี่สวนดิครับเจอสวนดิครับเจอสวนดิครับ จัดไปดิครับเอาระเบิดก่อน เฮ้ย อย่างนี้ไม่ดีนะเลส ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย <laughs> เข้าไปตรงกลางอีกแล้วครับผมเจอ skill มั่วๆเข้าไปนะฮะ มาสแคทใช้ ultimate ไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดนลุมลุมโดนรุมโดนรุมว่ะเฮ้ย เตะไปดิพวก เตะไปดิพวก โอ้ยเลสมันทำผมอะถอยก่อนถอยก่อน จัดไปดิเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เตะเตะออกไปฮะสุดยอดเลยจังหวะนี้นะครับจัดไปดิตัวสุดท้ายผมคิวไว้เฮ้ยเลยได้ เอ็ม วี พี อีกด้วยโอ้ my god แบบนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ บี บี คิว จงจำชื่อผมไว้ bbq gamer เกมนี้ได้ เอ็ม วี พี ไปครองนะครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับการเล่น Cindy นะฮะเป็นยังไงกันบ้างจะเห็นถึงความโกงของเขานะครับเพราะว่า skill เวลาใช้โดนศัตรูเนี่ยมันจะรี cooldown เรื่อยๆนะฮะคือโจมตีไม่แรงก็จริงแต่ถ้าแบบว่ารี cooldown เรื่อยๆโจมตีได้ต่อเนื่องแบบนี้มันก็ป่วนประสาทศัตรูน่าดูนะฮะก็ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ครับ